วายปัจจุปัจจัยนะครับ มีโอ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ มาถวายที่วัด วังมะปรางเลยก็ได้นะครับนี่ครับนี่ ก็มีติดแสงสว่างให้โอ่งด้วยนะครับ ติดแสงสว่าง ครับใครจะมา ถวายปัจจุปัจจัยนะครับ มีโอ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ มาถวายที่วัด วังมะปรางเลยก็ได้นะครับนี่ครับนี่ ก็มีติดแสงสว่างให้โอ่งด้วยนะครับ ติดแสงสว่าง เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็งบประมาณก็ 1,000 บาทนะครับ ใครจะบริจาคทำบุญเปิดแสงสว่างใน ชีวิตก็มา ถวายปัจจุปัจจัยได้เลยนะครับ คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับโอ่งนะครับโอ่งทางวัดเขามีให้แล้วนะครับ ก็ แค่มาปัจจุปัจจัย 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทต่อหนึ่งโอ่งนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ นี่ครับแล้วก็ค่าสีค่าอะไรรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จองได้นะครับ จองได้นะครับ นี่ครับเนี่ยถวายหลอดไฟ 1,000 บาทเนี่ยครับที่มี อันนี้องค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ หรือ รวมกันก็ได้นะครับ รวมกันก็ได้ก็จะ สร้างกุศลในวัด วังมะปรางของเรานะครับ หมู่ 16 นะครับ หมู่ 16 พุทธบาทชนแดนนะครับ พุทธบาทชนแดนหมู่ 16 นะครับนี่ครับ อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับนี่เจ้าของแล้ว อันนี้ช่างกำลัง ระบายสีอยู่เขียน หนัง รายชื่อผู้ถวายนะครับ นี่ครับนี่ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็พระลูกวัดนะครับ พระลูกวัดเนี่ยก็ประมาณนี้นะก็ พระธรรมนะครับ พระธรรม <laughs> นะครับนี่ครับใครมีจิตศรัทธาก็มา ทำบุญร่วมทำบุญกันได้นะครับ ร่วมทำบุญกันได้นะครับ อยู่ก็มีหลาย หลายองค์ก็มีหลายหลายนะครับ ก็มาช้าก็ไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยครับนี่มีอันนี้ก็ อยู่หน้าศาลาก็ มีแล้วสองลูก มีคนจองแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็มี นี่ครับนี่อันนี้ก็มีแล้ว4 5 6ลูกแล้วนะครับ6 7 7แล้วเนาะ เดี๋ยวนับกัน1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ยังเหลืออีกเยอะนะครับเหลืออีกเยอะนะครับ ก็มาติดต่อได้นะครับติดต่อได้คอมเมนต์ที่ช่องได้เลยนะครับ คอมเมนต์ที่ช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมา บอกอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับครับ คลิปนี้ก็มาบอกบุญ บอกบุญขอ <laughs> บอกบุญนะครับบอกบุญ ปัจจุปัจจัย ของไฟโซลาร์เซลล์นะครับวัดวังมะปางพุทธบาทชนแดนนะครับพุทธบาทชนแดนเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นวัดเล็กๆในหมู่บ้านนะครับวัดเล็กๆนะครับ ก็กำลังพัฒนานะครับกำลังพัฒนาตอนนี้ก็มีโอ่ง แล้วก็มีติดโซลาร์เซลล์นะครับจากของพระอาจารย์ที่ พระอาจารย์ที่ชอบ สร้างนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับพระอาจารย์ จะสร้างนู่นสร้างนี่นะครับ หลายๆเรื่องเลยนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ